สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ปิ่นจากนิสสัน ช.เอราวัณนะคะ วันนี้เรามีลูกเล่นใหม่ๆของนิสสัน Almera ปี 2023 มาฝากกันนะคะ เริ่มจากตัวนี้เลยจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ จากรีโมทสามารถยิงได้ไกลถึง 60 เมตรเลยนะคะ เราสามารถยิงสตาร์ทแล้วเปิดแอร์รอได้เลยกว่าเราจะเดินมา 10 นาทีเนาะสบายมากๆเลยตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึงเป็น wireless charge นะคะ ดีมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปทดลองกันนะว่าเป็นแบบไหน
ตัวนี้ก็จะสะดวกสบายมากๆนะสำหรับ Wireless Charge ที่ให้มาเพิ่มนะคะ เราก็เอาโทรศัพท์วางเข้าไปตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ เมื่อมีการชาร์จเห็นไหมคะ จะมีไฟโชว์ตรงนี้ ชาร์จแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ เราก็สามารถขับขี่ไปได้อย่างสบายใจ วางไว้เต็มเมื่อไหร่ เราก็เห็นนะคะ แล้วไฟตรงนี้ก็จะดับไปนะคะ นี่นะคะ ระบบก็เริ่มจากการที่กดล็อกก่อนหนึ่งครั้ง แล้วกดค้างที่ปุ่มสตาร์ทได้เลย ติดแล้วค่ะ แล้วเราจากนั้นเราก็เดินไปที่รถได้เลย
ไปปลดล็อกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเพื่อสตาร์ทรถแล้วขับออกไปได้เลยค่ะ เรียบร้อย กุญแจไว้ในรถได้เลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับเทคโนโลยีที่เราใส่มาใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยว ใครสนใจนะคะ เราจะมีออกบูธวันที่ 8 ถึง 15 มิถุนายนนี้นะคะ ไปพบกันที่โลตัสบ้านโป่งนะคะ วันที่ 8 ถึง 15 มิถุนายนนี้นะคะ เราจะนำตัวนี้ไปโชว์นะคะ พร้อมระบบพิเศษต่างๆ ลูกค้ามาสามารถมาทดลองชมได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ